กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเกมโปรกันอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าไฟล์คลิปแม่งเสียอีกแล้วนะครับ ก็เลยแจกเกมโปรไปก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดเสียงหน่อยสำหรับคนที่อยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะซื้อตัวโหดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเขาเลือกก่อนครับ อุ๊ย ออกจากไหนวะ นี่ครับ โปรจริงๆนะครับ มา เดี๋ยวซื้อตัวละครก่อนนะ ซื้อตรงไหนแล้ววะ ตรงนี้ปะ โอเคครับ เจอแล้ว เดี๋ยวจะซื้อให้ดูกันเลยนะ เดี๋ยวสำหรับคลิป Roblox ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมลงนะครับ นี่ซื้อนารูโตะดีกว่าครับ เอ้ยลูฟี่ดีกว่า ลูฟี่นี่อัดชีสนี่อัดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวตังค์จะหมดนะครับ ตังค์มีโคตรเยอะเลยนะครับ มีเท่าไหร่วะ เอาง่ายๆไม่จำกัดนะครับระหว่างนี้ก็อัดลูฟี่ไปเรื่อยๆนะครับเอาแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวเอาไปเล่นดู เดี๋ยวลูฟี่ เอาไปเล่นยังไงวะอ๋อ นี่ไง อยู่ในทีมแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเล่นกันเลย เอาแบบไหนดีท่านผู้ชม เอาแบบนี้แล้วกัน นี่ วีรถแม่งผ่านอีกแล้ววะ นี่สำหรับคนที่อยากเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เอ้ย ดูครับ ตีไม่เข้าแล้ว อุ้ย เข้าแล้ว เข้าแล้ว นี่ เดี๋ยวไปดู ตัวละครดีกว่า ผมให้ดูไปนิดนึงแล้วนะครับ มันมีเยอะกว่านั้นอีกนะ นี่ครับ พวกโมกุลก็มีนะครับ ไอ้นี่จำไม่ได้แล้วนะว่ามันมาจากเรื่องอะไรนะ ผมเคยดูอยู่ จำไม่ได้แล้ว มีอะไรอีกวะ นี่ อันนี้จากเรื่องวันพีซนะครับ โดฟลามิงโก มีกัปตันอเมริกา วันเดอร์วูแมน แฟตก็มีครับ เอ๊ะ อ๋อ ไม่คุ้นๆว่ะ อุ้ย ไคโด ต้องเติมก็ร้อยเลย รู้สึกว่าตัวที่เติมมันจะเอาไม่ได้นะ นี่แหละครับ ตัวละครก็มีแค่นี้แหละครับ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่อยากเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ